การเดินทางเข้ามาที่ดินแปลงนี้นะครับ เข้าออกได้หลายเส้นทางมากนะครับ เดี๋ยวผมแนะนำ2เส้นทางหลักแล้วกันนะครับ เส้นทางแรกเข้าซอย รามอินทรา39นะครับ ก็เข้ามาแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าสุขาภิบาล5นะครับ แปลงที่ดินของเราอยู่สุขาภิบาล5ซอย5นะครับ อยู่แยก14หรือแยก16เข้าได้ทั้ง2เส้นทางนะครับ เข้าแยก16ก็ได้ เข้าแยก14ก็ได้นะครับ ตำแหน่งที่ดินของเราอยู่ตรงนี้นะครับอีกเส้นทางหนึ่งก็จะมาจากวัชรพลนะครับ อันนี้เป็น5แยกวัชรพลนะครับ วิ่งตรงมา ก็เข้าสุขาภิบาล5ซอย5นะครับ มาแยก14กับแยก16นะครับ ก็เข้าออกได้2เส้นทางหลักๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ เรามาดูรูปแปลงแล้วก็ขนาดกว้างคูณลึกโดยประมาณนะครับ ด้านนี้ด้านหน้าบ้านเนี่ย กว้างประมาณ73เมตรนะครับ แล้วก็ลึก ด้านนี้ประมาณ85เมตร อันนี้คร่าวๆนะครับ ผมใช้แอปพลิเคชันโทรศัพท์มือถือวัดนะครับ รูปแปลงก็ประมาณสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ ด้านหลัง ตรงนี้เป็นคลองสาธารณะ ถ้าเข้าเส้นทางนี้นะครับ สุขาภิบาล5ซอย5แยก14นะครับ ก็จะเข้าทางด้านหลังนะครับ ตรงนี้มีประตูทางเข้านะครับ เส้นนี้จะเป็นสุขาภิบาล5ซอย5แยก16นะครับ ถ้าเข้าเส้นทางนี้ก็จะเข้าทาง ด้านหน้าของบ้านนะครับ เข้าทางนี้นะครับ หน้าบ้านทางนี้หันทิศเหนือนะครับ ด้านท้ายหลังบ้านหันทิศใต้นะครับ สวัสดีครับ วันนี้พามาชมที่ดินแปลงสวยๆอีกหนึ่งแปลงนะครับ สุขาภิบาล5เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ นี่นะครับ แปลงนี้นะครับ นั่นเนี่ยหน้าผมนี้เลย ก็สุดเขตก็ตรงประมาณร่มสีเขียวตรงนู้นนะครับ แล้วก็ รูปแปลงเป็นประมาณรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ แล้วก็มีบ้านให้ด้วยนะครับ พื้นที่ประมาณ3ไร่กว่านะครับ เกือบ4ไร่ อันนี้เป็น ทางเข้านะครับ ท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ 0959022479 สุขุมอสังหาครับ พาไปชมเรื่อยๆนะครับ อันนี้ทางเข้านี่โฉนดหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวบ้านโฉนดหนึ่งแล้วก็ด้านหน้าโฉนดหนึ่งตรงนี้ ทั้งหมดมีทั้งหมด6โฉนดนะครับ ข้างหน้าเป็น ทำเป็น สวนเกษตรได้นะครับแล้วก็ด้านหลังติดคลองสาธารณะนะครับ นี่มีบ้านสวยๆหนึ่งหลังนะครับ เก๋ๆเลย นี่ครับ วันนี้เราก็มาไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะครับแล้วก็ถ่ายทำ ช่วงท้ายๆเดี๋ยวผมลงคลิปภาพมุมสูงไว้นะครับ นี่ด้านหลังเป็นคลองนะครับ คลองสาธารณะคลองใหญ่เลย เดี๋ยวเราไปดู ภายในบ้านกันนะครับ บ้านก็ตกแต่งไว้อย่างสวยหรูนะครับสไตล์ loft สไตล์ modern อันนี้ก็มี ระเบียงนะครับเอาไว้ รับลมชมวิว อันนี้ก็คณะทำงานนะครับพี่ปฏิวัติกับ อาจารย์วัชรินทร์การตลาดออนไลน์นะครับนี่นะคร
คัรับสวัสดี
บ
ครับสวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้ดูวิวมุมนี้ก่อนนะครับ นี่เลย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  ไปดูภายในบ้านกันนะครับ
สวัสดีครับ
อันนี้พรีเซนเตอร์เรานะครับนี่นะครับ <laughs>
เดี๋ยวเปิดไฟให้เชิญครับ
พรีเซนเตอร์
นั่งได้เลย
มีกี่ห้องนอนนะพี่ปฏิวัติ
ก็หนึ่งห้องรับแขกหนึ่งห้องนอนครับสองห้องน้ำครับ
นี่เลยนี่เลยเดี๋ยวพี่ปฏิวัติพาไปชมนะครับ
เชิญเลยครับอันนี้ห้องรับแขกครับ นะฮะตู้เย็นใหญ่ห้องรับแขกหรูครับอยู่เองครับ ต้องเลือกงานดูผนังฮะการใช้วัสดุ material ต่างๆครับ
อันนี้เป็นปูน loft นะพี่เนาะ
ใช่ปูน loft ก็ปูน loft ก็ ผนัง
ไปดู อันนี้นะครับไปดู
เนี่ยน้ำเยอะแยะเลย
ตรงนี้นะคร
ไปด้วยเลยครับไปด้วัยกันคือหมดเลย
บ อันนี้เป็นห้องนอนนะครับ ห้องนอนก็ตรงนี้เป็นหน้าต่างออกไปรับ วิวด้านหน้านะครับที่เป็น สวนเกษตรนะครับนี่นะครับ
เปิดพี่แดงดูตามสบายเลยครับ
ห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำส่วนตัวนะครับมีห้องน้ำภายในห้อง ก็ การแต่งนะครับก็สไตล์ loft นะครับปูน loft ทั้งหลังเลย ผ้าม่านเตียงที่นอนนะครับอันนี้ให้หมดนะครับ ไปดูห้องน้ำภายในห้องกันนะครับ หรูหรานะครับนี่นะครับ โอเคไปชมห้องถัดไปนะครับ พื้นเป็นปาเก้นะครับปาเก้แผ่นใหญ่ นี่เลยนะครับอันนี้เป็นห้องรับแขกนะครับ เราก็จะมีห้องน้ำด้านนอกอีกหนึ่งห้องนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องรับประทานอาหารมีเคาน์เตอร์มีซิงค์นะครับ ดูห้องน้ำส่วนกลางนะครับอันนี้ห้องน้ำส่วนกลาง
สวัสดีครับไปรถจัดไปครับตอนนี้ผมอยู่กับบ้านสวนบรรยากาศส่วนตัวครับอยู่ที่วัชรพล
นี่นะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังก็
ครับ
นี่เลย
แปลงครับ
เป็นคลองนะครับวิวธรรมชาติมากๆนะครับนี่นะครับ เข้าออกได้ 2-3 เส้นทางนะครับวัชรพลได้นะครับสุขาภิบาล5เข้าได้2ซอยนะครับซอย14กับซอย16นะครับ นี่ด้านหลังทำกรงนกไว้นะครับกรงขนาดใหญ่เลย โอเค ท่านใดสนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ 0959022479 สุขุมอสังหาครับสำหรับรีวิวที่ดินพร้อมบ้านแปลงนี้นะครับ ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งช่องผมไว้นะครับ ผมจะมีรีวิวบ้านคอนโดที่ดินอัปเดตให้ชมเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ